ไปดูอุปกรณ์ข้างในว่ามีอะไรบ้างกัน นำสายปั๊มนมและฝาปั๊มนมเชื่อมเข้าหากันนะคะทำให้แน่นๆแบบนี้เลยกันน้ำนมไหลออกนะ ลืมบอกไปว่าสายปั๊มนมสามารถเสียบได้สองฝั่งนะคะ และนำสายปั๊มนมอีกฝั่งเชื่อมเข้าเครื่องปั๊มนมเลยค่ะ จากนั้นเริ่มตั้งค่าได้เลยค่ะ หน้าจอเครื่องปั๊มเราเป็นระบบสัมผัสนะคะ สัมผัสหน้าจอประมาณ หนึ่งจุดห้า วิเพื่อเริ่มเปิดเครื่องได้เลยค่ะ โหมดแรกที่เป็นรูปหัวใจก็คือโหมดการกระตุ้นค่ะ อยากจะแนะนำคุณแม่กระตุ้น สามถึงห้า นาทีแล้วค่อยเปลี่ยนโหมดใหม่นะคะ โหมดที่สองคล้ายๆรูปดวงตาก็คือโหมด Bionic เป็นโหมดเลียนแบบการดูดของทารกโดยธรรมชาติและเสมือนจริงที่สุด โหมดต่อมาคล้ายๆคลื่นน้ำก็คือโหมดการปรับความถี่ โดยจะมีทั้งหมด สิบสอง ระดับค่ะ และอีกหนึ่งโหมดที่คล้ายๆหยดน้ำก็คือโหมดปั๊มปกติค่ะ โดยปั๊มปกติเราจะแนะนำสำหรับคุณแม่ที่มีน้ำนมเยอะอยู่แล้ว ส่วนคุณแม่ที่เริ่มปั๊มใหม่ๆ แนะนำให้ใช้เป็นโหมดกระตุ้นก่อนนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นโหมดถัดไปค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นโหมดที่ดูดนุ่มมากๆ และหลังคลอดเวลาปั๊มจะไม่เจ็บหัวนมค่ะ คุณแม่ท่านใดที่อยากพักระหว่างปั๊มเรามีโหมดหยุดชั่วคราวค่ะ และที่สำคัญมีโหมดปั๊มหนึ่งข้างและสองข้างได้นะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ บ๊ายบาย